โอเคลูกโอเค อย่าลืมไปเอาที่โต๊ะครูนะพวกเนี้ย
ครูคะ
รีบไปนักหนานะคะแก้ม
พอดีหนูมีนัดคู่ไปดูมูฟวี่อะค่ะ
โอเคโอเค
ไปก่อนนะคะครูคะสวัสดีค่ะ
นัดคู่วัยรุ่นมาก จะว่าไปแล้ว ดูหนังล่าสุด ปี58เลยนะ โอ้โห ฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณเดชา
ว่าไงครับคุณเป็นสี
เพนสีกำลังยิ้มอยู่นะเนี่ยโทรไปยิ้มไปนะเนี่ย
อ้าวเป็นอะไรไปนั่งยิ้มคนเดียวไม่อายคนเหรอน่ะ
เพนสีมีเรื่องอยากจะชวนครูเดโช
ช่วยไปไหนครับ
ไปดูหนังค่ะ
ดูสองคนเหรอครับ
โอ้ ครูเดโช จะให้ใครไปด้วยนะคะก็ไปสองคนสิคะครูเดโชมารับเพนสีนะที่เดิม
คือคงไม่ได้ครับ
อะไรนะคะ
คือคงไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะคะติดธุระติดสอนมันก็เลิกเรียนแล้วนี่คะ
ไม่ใช่ครับคือผมอยากจะบอกว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ครับ
ทำไม ครูเดโชทำไมเพิ่งมาบอกเพนสีว่าเราไปกันไม่ได้คะนี่มันจะเข้าปีที่5แล้วนะคะ
คือ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะมันคลาคาซังถึง5 ปีได้ยังไงอะ
คุณสีร้องไห้ทำไมคุณสีใจเย็นก่อนฟังผมก่อน
โอ๊ยคนอกหักอะ
คุณเป็นสีไม่ใช่
มันจะต้องนอนหัวเราะหรือไงแล้วมันก็ต้องร้องไห้ไหม
คุณเป็นสี
คุณเดโช ฟังนะคะ เราสองคนไม่ได้มีอะไรกันแล้วเราสองคน เลิกกัน
คุณสี
ฮะ อะไรของเขาวะ เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย บอกเลิกกูเฉย ที่บอกไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่ารถกูเต็มรถกูเต็ม ก็เด็กมันขอนั่งไปด้วยอาศัยไปลงแค่ปากซอยแค่นี้แล้วจะมาด้วยกันยังไงอะกูสีไม่เข้าใจเลย แล้วมาจะนั่งตรงไหนมึงต้องนั่งตักแล้วล่ะ แม่งหัวฟูขนาดนั้นบางทางกูขับรถชนคนตายห่า อยู่ๆก็โสดเฉยกู เองลงไหนเนี่ย ปากซอยใช่ป่ะ ไอ้หนูสามคนไปกับครูก่อน กินข้าวนิดนึง ไม่ต้องน่าอ้อนวอนกูไม่เลี้ยงมึงหรอก